สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ คนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับนะนั่นนะครับเนาะวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็เข้าไปเน้นๆนะครับสามคู่เลยนะครับสำหรับฮานอยปกติ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเน้นๆสามคู่นะครับ ก็ใครโชคดี อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครโชคดีเม้นมาเอาเม้นเข้ามานะครับ ใครโชคดีนะครับงวดหน้าก็ขอให้โชค ดีอีกนะครับเนาะเออนะครับ ช่วงนี้นี่ฮานอยปกตินะครับ ก็กำลังฮอตนะครับเนาะนั่นแหละครับที่ผมบอกนะครับพลาดไปจากหวยไทยนี่นี่แหละนะครับ มาเอาฮานอยนี่แหละนะครับเนาะเออนะครับ ก็สำหรับผลฮานอยพิเศษนะครับ ออกสองศูนย์สี่นะครับเก้าสี่ ก็เด่นศูนย์มาเนาะนะครับจะศูนย์ห้าไม่ได้นะครับ ก็ออกศูนย์สี่นะครับเนาะ อ่า นะครับ ก็ยังดีที่เข้าตัวเด่นนะครับ ใครเน้นรูดถูกตัวก็ก็ได้เฮไปนะครับ ส่วนฮานอยธรรมดาออกหกแปดหนึ่งนะครับศูนย์สี่นะครับ อันนี้ก็เข้าไปนะครับในตัวกลับนะครับ ให้ไปสี่ศูนย์ออกมาศูนย์สี่นะครับ แต่มันไปตรงกับตัวเน้นๆนะครับสามคู่ที่ผมให้ไปนะครับ ก็ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ออกสองสามเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งหก ก็เด่นหกก็มาอยู่นะครับ ไม่ได้จับไปหกหนึ่งนะครับเนาะก็เหมือน สองสาม วันนะครับที่ผ่านมาเนาะนะครับ จะเข้าสามนอยหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะเออนะครับ แต่ตัวเด่นเข้านะครับเข้าสามนอยอยู่นะครับ แล้ว ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ออกสี่แปดเก้านะครับสองห้านะครับลาวสตาร์นะครับ ก็รูดเอาอย่างเดียวนะครับ เลือกตัวรูดรูดรูดถูกก็โชคดีไปนะครับ ซึ่งมันออกแบบนี้นะครับ ซึ่งเนาะ อย่างว่านะครับเนาะเราให้ตัวไหนไปนะครับเขาก็ไปออกฉีกออกนู่นออกนี่นะครับเนาะสลากกินแบ่งนะครับกินไม่แบ่งนะครับ ก็อย่าไปเล่นนะครับเนาะเออผมให้แนวทางไปนะครับ ก็ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับลาวสตาร์นี่นะครับ เอารูดแต่เอาแต่ตัวรูดก็ได้นะครับ เลือกเอานะครับ ภายในตัวสองตัวนี่แหละนะครับ ยังไงก็มานะครับเนาะเออนะครับอะไรจะ ย่างเดียวเลยนะครับเนาะลาวสตาร์นี่นะครับเนาะ มันไม่เข้าสักทีนะครับเนาะเออนะครับ ให้ไปตัวหนึ่งก็ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ไปแต่ให้ตรงๆไม่ได้นะครับ ก็ฉีกหนีอีกเนาะแทนที่จะออกสองสี่นะครับ หรือสองหกนะครับ มาออกสองห้านะครับคือเนาะนะนะครับอ่ะนะครับก็ เป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปเล่นนะนะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับ เอาเน้นๆเฉพาะพวกฮานอยนะครับ ยิ่งฮานอยธรรมดานะครับ หรือปกตินะครับ ก็เน้นไปเลยนะครับ ได้ก็คือพอนะครับ วันหลังก็ไปลุ้นใหม่เอาใหม่อีกนะครับเนาะอ่ะนะครับ วันนี้นะครับวันที่สี่นะครับก็จะมีลาวพัฒนาด้วยเนาะอืม ฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้เป็นเด่นเก้านะครับ แล้วก็เด่นเจ็ด เน้นรูดฟังวิ่งตัวไหนนะครับก็ตามดวงเลยเด้อนะครับเก้ากับเจ็ดนะครับ เลือกเอาเลยครับ จับคู่แปดคู่ก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสอง เก้าห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสอง นะครับแล้วก็เจ็ดห้า นะครับเนาะ ส่วนตัวกันนะครับก็จะเป็น เก้าเจ็ดเนาะแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ สามตัวก็จะเป็น เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสองแล้วก็เจ็ด เก้าสี่นะครับก็ขอให้เฮงปังๆนะครับขอให้ตัวเจาะเข้านะครับเนาะอ่านะครับสลับเข้าสลับหลุดบ้างนะครับปะปนกันไปนะครับแต่ก็ขอให้เข้าเยอะกว่าหลุดนะครับเนาะอ่ะนะครับช่วงนี้ก็หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับผม <laughs> ท้องเสียไป สองสาม วันแล้วนะครับยังไม่หายเลยนะครับ เจ็บท้องนะครับเนาะไป ไปกินรู้สึกว่าไปวันนั้นไปทะเลเนาะไปกินไอ้หอยนางรมนะครับเนาะน่าจะมันน่าจะหลายวันแล้วนะครับดูสีซีดๆนะครับผมก็กินนะครับกินจนหมดกระปุกเนาะเสียดายนะครับเนาะ ไม่นึกว่ามันจะอาการหนักขนาดนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงช่วงนี้ใครไม่สบายก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับก็ที่ไหนน้ำ ท่วมน้ำมานะครับยังไงก็ดูแลกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆเด้อนะครับเนาะ วันนี้ฮานอยธรรมดานะครับก็จะเป็นในเด่นสองนะครับแล้วก็เด่นเจ็ดนะครับ เด่นสองเด่นเจ็ดนะครับเน้นรูดฟันวิ่งตัวไหนก็เอาไปตามดวงเลยเด้อนะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็น สองศูนย์ สองเก้า สองหนึ่ง สองสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่นะครับก็จะเป็นใน ในแปดคู่นะครับที่ให้เน้นเนาะส่วนตัวกันก็จะเป็นสองห้านะครับแล้วก็เจ็ดสอง สามตัวนะครับจะเป็นสี่เจ็ดศูนย์ สี่สองหนึ่ง แล้วก็สี่ เจ็ดสองนะครับนั่นแหละครับเนาะที่ผมให้สามตัวไปก็คือ ตัดสองตัวข้าง ท้ายเนาะอ่าตัดไปเล่นนะครับก็เหมือนเมื่อวานเนาะผมให้ไปสองสี่ศูนย์เนาะอ่านะครับก็ทุกๆนอยนั่นแหละครับเนาะก็นำไปตัดนะครับที่ผมเน้นไปนะครับก็คือตัวเน้นนั่นแหละครับที่ผมให้ สามคู่นะครับอ่าให้ผมให้สามตัวสามชุดไปนะครับ ต่อมาก็เป็น วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี วันนี้เป็นเด่นเก้านะครับแล้วก็เด่นศูนย์ วี ไอ พี ก็เหมือนกันนะครับมาแน่นอนนะครับไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งนะครับต้อง จับไปวิ่งไปรูดนะครับจับให้ถูกตัวนะครับเนาะ จับคู่แปดคู่ก็จะเป็นเก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์สี่นะครับแปดคู่เน้นๆนะครับเนาะส่วนตัวกันวันนี้นะครับ วี ไอ พี ก็จะเป็นเก้าสี่เนาะ แล้วก็ศูนย์สี่นะครับอืม ศูนย์ห้านะครับเนาะมันใกล้กันนะครับใกล้กันเลยเบิ้งผิดโตนะครับเนาะ อ่าสามตัวก็จะเป็นสี่เก้าหก สี่เก้าสอง แล้วก็สี่ศูนย์สองนะครับ นั่นแหละครับเนาะก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับสามนอยนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเลขพิเศษวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ็ดสองเนาะแล้วก็เจ็ดห้านะครับเลขพิเศษก็คือจับได้ทุกๆหวยเลยนะครับให้ไปก็ไม่ค่อยมาหรอกนะครับเนาะ <laughs> ให้ไปแก้เคล็ดนะครับเนาะ นี่นะครับลาวสตาร์วันนี้เป็นเด่นศูนย์แล้วก็เด่นหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าวันนี้นะครับถ้าวันนี้นี่นะครับหนึ่งกับศูนย์ไม่มานี่ก็แสดงว่าไม่ต้องเล่นเลยนะครับเลิกเล่นไปเลยนะครับลาวสตาร์นี่นะครับเนาะถึงผมจะให้ไปก็ไม่ต้องไปจับนะครับลองดูนะครับลองดูลอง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 วัดใจดูนะครับลองดูนะครับถ้างวดนี้เจาะเข้านี่เราก็ค่อยเล่นนะครับถ้างวดนี้เจาะลาวสตาร์ไม่เข้านี่เราก็ไม่ต้องไปเล่นอีกนะครับไม่ต้องไปหัวซาอีกนะครับเนาะ <laughs> เนาะเออเลยครับจะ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 กินไม่แบ่งอย่างเดียวเลยนะครับเนาะตลาดกินแบ่งนะครับลาวสตาร์นี่นะครับอันนี้ก็ตามนั้นนะครับเนาะอ่ะนะครับวันนี้เป็นเด่นศูนย์เด่นหนึ่งลาวสตาร์จับคู่เป็นศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็จะเป็นหนึ่งแปดนะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางของวันที่สี่วันจันทร์นะครับก็จะมีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับลาวพัฒนาก็ดูได้นะครับในที่ช่องหวยลาวนะครับก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ อ๋อนะครับถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับก็สมาชิกก็กดยกเลิกติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วก็ค่อยกดกระดิ่งใหม่นะครับมันถึงจะแจ้งเตือนเนาะบางทีมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนอะไรนะครับ YouTube นะครับยกเลิกกดยกเลิกติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามใหม่ นะครับเนาะแล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับจะได้แจ้งเตือนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเนาะอ่ะก็ลองดูนะครับเนาะเพื่อเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดนะครับเนาะอ่ะนะครับบางวันก็ไม่แจ้งเตือนหรอกนะครับแล้วคลิปนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะอ่ะนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับทั้งฮานอยทั้งหวยลาวพัฒนานะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ